ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย ฮัลโหลมันจะเล่น Fiora นะครับ Fiora skin ใหม่ Dragon Mancer Fiora ดูท่าวับ อุ้ย เมื่อกี้เห็นเป็นร่างแยกด้วย นี่มันเซตปะเนี่ย มังกรสีชมพูวะ ไม่ได้เล่น top lane นาน รู้สึกว่ามันโล่งแปลกๆนะเนี่ย
Others try. I succeed.
โอ้โห นิมบัต
Is this supposed to be a challenge? Precision and grace. Ready. I have no equal.
เฮ้ย หยุด
Slain an enemy.
โอ้ย wave โคตรดี เลี้ยง minion รถคันนี้เอาสักคุ้มเลยนี่หว่าริเวนแบบว่าไม่ได้ฟาร์ม โอ้เก็บ
In the blink of an eye.
เอ้า อ๋อ จบแล้ววะ อุ้ย
I have no equal.
เฮ้ยหลบ ulti ได้แบบฉิวเฉียด
Insolent peasants!
5 วิ5 วิริโพส too slow too slow นิลาก็เกิดเกฟก็เกิด
Sharp blade, sharp mind. I never hold back.
ต้อง teleport หรือเปล่า เอานิลานิลา จิ้ม
In the blink of an eye.
คุ้ม teleport มาได้ shutdown นิลา มันจะเอาไอ้นี่ให้ได้เหรอวะไวกับ เกมมันแฟด
Others try. I succeed.
ไปไป auto auto ระบอง AD สวย อดได้เพจเลย หรือเปล่า อุ้ยทันทันทัน หนี เอ้า เตรียม teleport ไปล่าง อุ้ยวอร์ดสวยนะเนี่ย 4 วิ ระบองกำลังเดินลงไป 3 2 1 โอเค ดักตรงนี้ได้ป่าวะ เฮ้ย ระบองมาหน่อย
I have you.
โอ้โห ชิบหายละ game over ว่ะเพื่อน
Sharp blade, sharp mind.
เอาลิฟเอาลิฟเกฟอยู่ล่าง มันจะไปได้เคสลิน โอ้โห เป็นเพเดออนได้สบายเลย โอ้ย แฟดอีกไนท์ ไปอยู่เพื่อนไปอยู่เพื่อน กากัดเหรอ กดรีโพสไม่ทันวะ สวย มานาหมดละ ถอยดีกว่า ไม่รู้มันเยอะหรือเปล่าดิเล็กไซเฮ้ยเฮ้ยยังไงเล็กไซดักนิลา มันมีเคาน์เตอร์สไตร์อะดิโอ้ยแพนดิออนกันดีอีก โอ้ยอันติสวยมาก ไม่นะเพื่อนไปไฟกันแล้ว ไม่มีเทเล โอ้โหเราเสียมังกรทุกตัวเลยเหรอวะเนี่ย ดู มีวอยกับเหล่าป้อมโคตรไว เดินคือป้อมแตกอะบอกเลย <laughs> โอ้เซราฟีนอันติสวยอีกแล้ว <laughs> นิลาโดนอีกไหน จิ้มจิ้ม จิ้มรีโพสจิ้ม จิ้ม700
Sharp mind.
เฮ้ย เกฟมันแอบซุ่ม เอาแล้วเคลินเปิดโกดไล่ยิงแล้วสักพักเพื่อนมา อ้าว ไปฟาร์มกบต่อหรือเปล่า นั่น เฮ้ยได้อีก500โคตรคุ้ม เดี๋ยวบองดักหลังแล้วเนี่ย teleport มาแล้ว เอ้า โอเค โอเค มันยิงส่วนทีเดียวแตกแล้วนะนั่นไง โอ้โห ไม่เป็นไร เราก็ชิวๆ เฮ้ยมัน teleport มาฟรีแล้ว ยื้อไว้ใหญ่มันกลับได้อินฮีแน่นอน ดูดิแทงป้อม2ที มันจะเปิด มันจะเปิด เอ้า ไทรอัมโอเค เกฟตายแล้ว
Is this supposed to be a challenge? Others try.
No ผมว่าต้องหนีอย่างเดียวแล้ว วิ่ง ชิบหายแล้วมันได้เอลเดอร์ เกลียดนิลาตรงที่ว่าแม่งกัน auto attack ได้นั่นแหละ ร้ายร้าย เฮ้ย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 โอ้โห พลังแห่งเอลเดอร์ เฮ้ย เอามันติดแท็บ โอเค เอ็นได้ <laughs> เฮ้ย เอาเหี้ยกากัดมันอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรผมวิ่งตรงเลย เฮ้ย ไล่มา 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 โอ้ย จบละ